ไขมันไปอุดอยู่ตรงไหนมั่งเราก็ไม่สามารถที่จะไปรู้เพราะว่าความดันเนี่ยมันเป็นภัยเงียบ มันเป็นภัยเงียบเป็นฆาตกรเงียบ ไม่รู้มันมาฆ่าเราตอนไหนถ้าเราไม่ไปดูท็อกเรื่องระบบหลอดเลือดตรงนั้นฮะครับหลอดเลือดของเราเนี่ยสำคัญที่สุดเลยฮะครับ เราไปดูไปดีท็อกมันออกมากับจากถังเช่าของเราที่อยู่ในกาแฟแม่มดเนี่ยครับนี่แหละฮะ ไปทะลุทะลวงออกมาให้หมดเลย ครับตรงนี้แหละถังเช่าของเราครับ ให้มันสะอาดแล้วความดันของเราจะไม่มีแล้วการอ่อนเพลียของเราก็ไม่มีเพราะว่าอ่อนเพลียของเราเนี่ยได้จาก เห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือของเราเนี่ยการอ่อนเพลียเราไปช่วยตรงนี้ได้ฮะครับชะลอความแก่ได้ด้วย ไอ้ความแก่เนี่ยถ้าเราสุขภาพเราดีมันไม่มีใครแก่แล้วฮะครับไม่มีใครแก่หรอกยิ่งมาออกกำลังกายด้วยอะไรด้วยครับแล้วเราก็กินอาหารที่มันดีต่อสุขภาพแบบนี้ครับ นะกินผักกินผลไม้กินอะไรต่างๆของเราเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะไม่ได้กินผักถึงห้ากิโลหรอกวันต่อวันเนี่ย <laughs> นะครับแล้วก็ควบคุมเรื่องน้ำตาลค่ะเห็ดหลินจือควบคุมเรื่องเอ่อน้ำตาลไปบล็อกเก็บไว้ไม่ให้น้ำตาลมันเข้าไปครับแล้วก็ป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเป็นอะไรที่เราคุยมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วก็ใบแป๊ะก๊วยของเราเนี่ยหอบหืดครับ เป็นอะไรขึ้นมาปุ๊บคนที่เป็นหอบหืดเนี่ยเป็นอะไรที่มัน ถ้าเป็นอะไรมาปุ๊บเนี่ยหอบมันก็จะมาด้วยเป็นโรคสองโรคเลยครับ โอ้ยอย่าให้ถึงมือหมอฮะครับนะอย่าให้ถึงมือหมอ ครับ เราดูแลเรื่องสุขภาพของเราแล้วก็ป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วยว้าวมันเป็นอะไรที่มันแล้วก็โรคอัลไซเมอร์อายุเรายิ่งเยอะขนาดนี้แล้วมันก็ยิ่งเสื่อมลงเสื่อมลงเพราะว่าอนุเซลล์ตรงไหนที่มันเสื่อมทรงมั่งก็เราก็ไม่รู้ เรากินตัวนี้แหละฮะสามตัวพี่พนัทได้กินตัวนี้ไปแต่ก่อนเนี่ยพี่พนัทเป็นคนไม่พูดแบบนี้ครับนะ แต่ก่อนเนี่ยไม่พูดแบบนี้มีคนไม่กล้าพูดด้วยเพราะว่าไม่รู้เอาเรื่องอะไรมาพูดแต่เราได้กินแล้วเราพูดจากใจเราพูดออกจากปากเราเนี่ย มัน มันได้เพราะเราได้กินไงเราได้กินมาครับ <coughs> พี่สมปองฮะสวัสดีค่ะ